สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ สูตรตารางแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรตารางแล้วก็สูตรเม็ดเดียวของรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่ตารางเหมาค่ะ ตารางเหมาเลยนะคะ บนล่างอ่ะงวดนี้เอาไปดูเป็นแนวทางนะคะ เผื่อมีตัวที่ชอบตัวที่โดนใจนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดก่อนนี่ตารางเหมาบนล่างนะคะ มาดูนะคะ งวดนี้ตารางจะให้ตัวไหนนะคะ ตารางจะให้ตัวไหนแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดก่อนนี่สูตรเม็ดเดียวของแอดให้ไปที่สามนะคะ ทุกคนมีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ งวดเก่านี่การนี่ราคาได้อันตัวหนึงก็เอามาจ่ายม้วนนี่มือส่วนนะคะนี่ นี่นะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะแอดเด่นศูนย์หนึ่งสองสามนะคะศูนย์หนึ่งสองสามนะคะมาหนึ่งนะคะแอดเลือกสามนะคะ ทุกคนเก้าหกเก้านะคะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะนี่เนาะเรามีสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรตารางนะคะ คลิปนี้มีสองแนวทางนะคะ มีสถิติให้ดูนะคะ มีสติสตังให้เบิงค่ะ ทุกคนมีแต่สตินี่ละสตังบ่มีให้เบิงค่ะ <laughs> อ่ะแอดก็ทยอยลงแนวทางเรื่อยๆไปแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะสรุปรวมทุกสูตรให้อีกทีหนึ่งนะคะ สรุปรวมให้เนาะ รวมทุกสูตรที่มีนะคะเมดละค่ะเมดคลิปนี่ก็เมดแล้วเหลือแต่สูตรล้านเนาะ สูตรเจ้าแม่นะคะ น่าจะวันที่นางมาหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เจ้าแม่ก็ ตายแอดแลดนะคะ เจ้าแม่ก็ได้ เอามาดูงวดนี้นะคะ แอดจะให้ตัวไหนนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่สามไม่ได้นะคะ เป็นสูตรตารางเข้านะคะ มันออกหกเก้าหกเนาะหกเก้าหกนะคะหกหนึ่งนะคะ ขออย่าตามตูดเด้อจ้ะ งวดวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดนะคะ ถ้าเอสเขียนเดือนผิดยังไงก็เอ่อช่วยแจ้งบอกด้วยนะคะ ทุกคนบางทีก็หลงเดือนนะคะทำทั้งลาวทั้งไทยทั้งฮานอยทั้งเอ่อพวกรายวันของเรานะคะ บางทีนะคะ ทุกคนบางทีนะคะแอดก็เขียนผิดค่ะ บางทีแอดก็เขียนวันที่ผิดนะคะซอยกันเบิ่งเด้ออ่ะมาดูนะคะ งวดนี้สูตรตารางของเราให้ตัวไหนนะคะ สูตรเม็ดเดียวให้ตัวไหนนะคะ เอาสูตรใดก่อน เอาสูตรใดก่อนเนาะเอาสูตรใดสูตรมีสูตรใดก็เอาสูตรนั้นก่อน เห็นสูตรใดก่อนก็เอาสูตรนั้นเนาะเอามาดูนะคะ สูตรเอ่อรัฐบาลไทยนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดนี้ให้หกค่ะ เม็ดเดียวนะคะ ให้หกค่ะทุกคนนะคะ งวดนี้ให้หกค่ะ เป็นตะคือบ่เนาะหกนะคะ ทุกคนนะคะหกก็มาทุกงวดนะคะ ปีนี้หกหกรันยาวเลยนะคะ ทุกคนหกโอ้ยงวด โอ้ยมันก็หลุดมันก็บ่มาแค่บ่กี่งวดที่เหลือก็เป็นหกเหมานะคะ ทุกคนนะคะ สตาร์ทที่หกสองนะคะของแอดนะคะหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนะคะ งบน้อยหกเจ็ด หกแปดนะคะ เม็ดเดียวสามตัวหกเจ็ดแปดค่ะอาแคปค่ะทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ มันสิมาอีกบ่หกบัดยามให้หกนั่นมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ เวลาให้หกนั่นให้มาเด้อให้มาให้เขาเนาะค่ะเนาะ ปุดซีรีแอดก็ได้ อ้าวนี่นะคะหกนะคะ ทุกคนแคปค่ะ ทุกคนหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกนะคะหกเจ็ดหกแปดนะคะหกเจ็ดแปดค่ะทุกคนนะคะ กินข้าวกินน้ำกันเหรอบ่เนาะนะคะแอดทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ ใครว่างก็เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ กระหน่ำ summer sale เลยนะคะจักเป็นคลิปใดเป็นคลิปใดแน่เนาะจ้ะเนาะ เอานี่นะคะ เดี๋ยวเราไปสูตรตารางกันนะคะทุกคน หกเจ็ดหกแปดนะคะหกเจ็ดแปดค่ะทุกคนนะคะนี่นะคะ เอามาดูกันต่อเลยนะคะ สูตรตารางของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะกำลังวันเนาะ กำลังวันนะคะ ทุกคนกำลังวันวันวันที่ กำลังวันนะคะกำลังวันของวันเสาร์นะคะ ตารางวันเสาร์ของแอดนะคะ ทุกคนกำลังวันวันเสาร์ของแอดห้าหกเจ็ดแปดนะคะห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ตารางนะคะเก้าห้าหนึ่งแปดหกสองศูนย์เจ็ดนะคะเก้าห้าหนึ่งแปดหกสองศูนย์เจ็ดค่ะทุกคนกำลังวันวันเสาร์นะคะห้าหกเจ็ดแปดเนาะ แอดจับคู่ในตารางนะคะ จับคู่ในตารางงวดก่อนนี่แตกบนล่างนะคะ ตัวเดิมค่ะทุกคนนะคะ สูตรให้ตัวเดิมมาดูกันนะคะ ห้าเก้านะคะห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองแมนบ่ฮู้โตเก่าอยู่บ่แอดก็จำบ่ได้หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองอ่าลองดูค่ะทุกคนนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณานะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามไม่ชอบก็ตามเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เอานี่ได้แบบนี้แหละค่ะสิเป็นตัวใดนะคะเนี่ยมีเจ็ดเก้าแอดด้วยนะคะ มีเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ แต่ไม่มีเจ็ดหกเนาะ อ่าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ ทุกคนอ่าเบิ่งกันไปนะคะน่าลุ้นนะคะ ตัวที่น่าลุ้นอ่านี่ค่ะ อยู่ในตารางนะคะ ตัวไหนที่อยู่ในตารางนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นกันละค่ะทุกคนนะคะ ห่อน จะไปอาบน้ำนะคะ อัดคลิปให้ เอฟ ซี ก่อนนะคะ อัดคลิปทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ สองแนวทางนะคะ คลิปนี้สองแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ นี่สถิตินะคะ สถิติเม็ดเดียวของแอดนะคะ เอาอันนี้เป็นสถิติสูตรเม็ดเดียวนะคะ มีเข้ามีหลุดตามนี้เลยค่ะ อ่ะลองดูเด้อนะคะ หกกับเก้านะคะ จะครองเมืองได้ไหมนะคะ ต้องรอลุ้นค่ะ เอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ หวยตารางนี้ก็น่าลุ้นนะคะ หลายๆท่านนะคะ มีตัวที่ลุ้นในใจเนาะ เอาแคปเอาค่ะ มักตัวใดก็อัดโหลดค่ะ มักตัวใดก็อัดมันคักๆโหลดเนาะ เอาแคประบค่ะ เอานี่เด้อ นี่เด้อ นี่สูตรตารางนะคะ เก้าห้าหนึ่งแปดหกสองนะคะ เก้าห้าหนึ่งแปดหกสองเจ็ดนะคะ เก้าห้าหนึ่งเนาะ แปดหกสองศูนย์เจ็ดนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองนะคะ หกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่งหกสองนะคะ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ แปดเก้าแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสองค่ะทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็ของเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวกับหกนะคะ นี่เนาะหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนะคะ หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเจ็ดแปดค่ะทุกคนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีกันนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า